เป็นเห็ดละโงกครับผมเห็ดละโงกโอ้
ค่ะ
สุดยอดครับเห็ดละโงก
ค่ะ
ยัง สวัสดีครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพายชัยมงคลทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก่อนอื่นนะครับผมก็ วันนี้นะครับผมเราได้รับนะครับผมกล่อง พัสดุครับ ต้องขอขอบคุณคุณพระคุณคุณป้าพรมากๆนะครับผมคุณป้าพรนะครับผม
ขอบคุณมากๆนะคะที่เมตตาครอบครัวของพวกเรานะคะ
ที่ส่งนะครับผมพัสดุมาให้นะครับผมเดี๋ยว จะเป็นอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมขออุบไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมารอลุ้นเปิด ดูดีกว่าเนาะ
ใช่
ว่าจะเป็นอะไร
<laughs> ว่าจะเป็นอะไร
นะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับมา เรามาเขียนกันดีกว่าก่อนดีกว่า อันนี้ส่งมาค่อนข้างจะหลายวันนะครับผมเพิ่งมาถึงนะครับนะครับ โอ้มาไกลครับผมนี่มาจากอุบลนะนี่ มาจากอำเภอไม่ขอส่งวนามดีกว่าเนาะ ไม่บอก เอาเป็นว่ามาจาก จังหวัดอุบลราชธานีก็แล้วกันเนาะครับผม แต่เพิ่งมาพร้อมกันว่าเป็นอะไรเนาะ คุณป้านี่ส่งอะไรมาให้น้อยเนาะ เป็นกล่องโฟมครับผมเป็นกล่องโฟม
ไม่เห็น
มีซองมาด้วยครับผมมีซองเดี๋ยวดูข้างในก่อนเป็นอะไร ไม่มีอะไรครับผม เป็นซองที่อยู่เฉยๆเนาะ ครับเป็นซองเปล่า
เป็นจาหนาซองซื่อดอก
ซองที่อยู่เฉยๆ
มีดบ่เก่า มีดบ่เก่าแหม
จากคุณป้าพรนะครับผมคุณป้าพรส่งมาให้ผมนะครับผม ควานสวรรค์นะครับผมถึงควานสวรรค์โชว์ล้อม ครับผม อ้าว ลุ้นเป็นอะไรกัน เป็นกล่องโฟมครับเป็นกล่องโฟมเป็นกล่องโฟมอย่างดี อย่างแน่นหนาเลย จอบ
เขาบอกว่าระวังแตกนะนี่
ระวังแตกด้วยเขียนว่าระวังแตกด้วย แวบ
จ้าเอ๋
เป็นถุง
โอ้
โอ้โห
โอ้โหเป็นเห็ดครับ
เห็ด
เห็ดครับผมเป็นเห็ด
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่มากคุณป้ามากๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
คุณป้าบอกว่าให้แบ่งให้ผมควรหลายด้วยนะครับผมอันนี้ก็ให้ควานหญิงกับแฟนคนหลายเป็นคนรับแทนครับผม คนละห่อครับสองห่อ เป็นเห็ดละโงกครับผมเห็ดละโงกโอ้
ค่ะ
สุดยอดครับเห็ดละโงก
ค่ะ
โอ้เห็ดละโงกนี่ก็ถือว่าเป็น
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ แกงให้ดูนะคะให้คนหลายมาก่อนนะคะ
สุดยอดเห็ดนะครับผมเห็ดละโงกดีครับผมสุดยอดเห็ดนะครับผม ผู้ราคาสูงนะเห็ดละโงกราคาแพงด้วยหากินยากมากใช่ไหม
ใช่
ต้องขอบพระคุณคุณป้าพรอีกครั้งนะครับผม
ขอบคุณมากๆนะคะ
นี่ครับผม ที่คุณป้าจะบอกว่า แถวบ้านนี้มีเห็ดเยอะนะครับผม เพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับผมในช่วงหน้าฝน เข้าสู่ช่วงฝนก็ มีแถวบ้านมีโคกมีป่าเยอะเนาะ ก็คงจะมีพวกเห็ดพวกอะไรเยอะนะครับผมคุณป้าก็คงจะนึกถึงนะครับผมพวกเราอยู่ทางนี้ครับผม อยู่บ้านไร่บ้านทุ่งนะไม่มีป่าไม่มีโคก ว่า ท่านมีอยากให้ ก็จะมาให้นะครับ ขอบคุณคุณป้าพรมากๆเลยนะครับ มาให้นะครับ ก็เราก็แบ่งกันนะครับผมกับคน หลายนะ จะเอาอันนี้จะเอาไปทำอะไรเมนู
แกง
แกงเลย
<laughs> ใช่
อ้าวเห็ดนี้เขาทำอะไรกินอะไรครับ
ก็มีแกงใส่หน่อไม้เนาะ
แกงใส่หน่อไม้บ้านเราเนาะชอบ
เออใช่แล้วก็ไปทำป่นเนาะ
ทำ
เขาเรียกน้ำพริก
น้ำพริก
น้ำพริกเห็ด
เห็ดนะครับโอ้โห
ค่ะ
อร่อยนะครับผม
ใช่เป็นลาบก็ได้
เดี๋ยว ลาบก็ได้
ใช่
เดี๋ยวต้องลองดู
ค่ะ
ครับก็วันนี้ก็พี่ชัยของเรานะครับ ก็ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม วันนี้จะมาพบกับแม่ๆครับผมตามที่นัดหมายนะครับ มาเดี๋ยวเราไปเก็บกันดีกว่ามา
ค่ะก็ขอบคุณคุณป้ามากๆนะคะขอบคุณ
ขอบคุณป้าขอบคุณมากนะคร
คร
ป้าพรัค่
บ
ับ
ะ
โอ้วันนี้ก็เป็นบรรยากาศในช่วงหัวค่ำๆนะครับผมวันนี้ ฝนตกนะครับผมตั้งแต่โอ้โหครับผมช่วงบ่ายเลยนะครับฝนตกตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยนะครับ อันนี้พี่ชัยของเรามาอยู่บ้านนะครับผม มาอยู่บ้านกับควานหลายนะครับผมบ้านของผังขันเงินนะครับผม มาอาศัยบ้านของแม่ขันอยู่นะครับผม เพราะเรายังไม่มีบ้านนะครับเพราะเรากำลังสร้างบ้านอยู่ตอนนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงหน้าฝนนะครับผมก็มีอุปสรรคต่างๆนะครับผมในการสร้างบ้านก็อาจจะล่าช้านะครับเพราะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับมันพื้นมันค่อนข้างที่จะชื้นแฉะนะครับ บริเวณก่อสร้างนะครับผม ก็ตอนนี้ส่วนหนึ่งก็ดำเนินการไปถึง จะขึ้นโครงหลังคาแล้วนะครับผมตามที่ผมก็นำเสนอคลิปนะครับผมไปก่อนๆนั้นให้แม่ๆ FC นะครับผมทุกท่านได้ชมกันนะครับผม นี้ก็เราก็อยู่กันบรรยากาศยามเย็นนะครับผม นะครับ กับพี่ชัยของเรานะครับ ก็แผลที่ขานะครับผมก็ยังไม่หายนะครับผมยังเหมือนเดิมนะครับ แม่เห็นก็อาจจะตกใจนะครับโอ้โห แผลเยอะโอ้แผลใหญ่จังเลยนะครับ ผมนี่ ก็รักษากันไปเรื่อยๆนะครับ ผมช่วงนี้เราก็จะไปให้โดนน้ำนะครับ ผมโดนฝนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้อยู่ที่แห้งๆนี่นะครับ ผมไม่โดน แดดโดนน้ำนะครับ ผมเพื่อ อาการของพี่ชัยของเราก็คงจะดีวันดีคืนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะ ขออนุญาตหยุดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผมก็ขอบคุณคุณทุกท่านนะครับ ผมขอบพระคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังใจทุกการติดตาม และก็ขอบคุณไปยังป้าพรอีกครั้งครับ ผมสำหรับวันนี้ ที่เมตตานะครับ ผมส่งเห็ด มาให้ทานนะครับ ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผมเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ